ท่านนี้ส่งมาว่า ตอนนี้ร้านตัดผมของน้องสาวกำลังแย่มหาวิทยาลัยยังไม่เปิด วันๆไม่มีลูกค้าเลยเพราะลูกค้าเป็นนักศึกษาหมดค่าเช่าค่าไฟก็ยังต้องจ่ายไม่มีรายได้อื่น ถึงแม้พี่จะช่วยประคับประคองแต่น้องก็คิดมากเกรงใจไม่อยากรบกวนนะครับไม่อยากกวนคนอื่นอยากทำงานหาเงินเองสงสารน้องมากๆเพราะฉะนั้นพี่สาวท่านนี้นะครับก็เหมือนกับ อาวุโสกว่านะครับ แล้วก็เห็นความยากลำบากของน้องสาว คล้ายกันไหมครับคล้ายกันกับเมื่อกี้นี้ ต่างกันก็คือว่า ธุรกิจร้านตัดผมเนี่ย ถึงจุดหนึ่งนักศึกษาจะกลับมาเรียนแม้ว่าตอนนี้จะมีเรียนออนไลน์มากขึ้นนะครับ อาจจะไม่ได้ดีเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาตรการรักษาระยะห่างก็อาจจะทำให้ลูกค้าได้ไม่เยอะเท่าเดิม แต่อย่างน้อยเขายังอยู่ในพื้นที่เก่านะครับถ้าไม่ได้มีหนี้สินเป็นประเด็นอย่างที่ผมคุยไปเลยนะครับนั้นพี่สาวท่านนี้ก็ ผมคิดว่า ถ้าน้องเขาอยากจัดการตัวสำคัญก็เป็นหลักคิดเดียวกันกับที่ผมพูดมาเลยนะครับทำให้เขาเห็นว่า พี่สาวอยู่ที่นี่พร้อมถ้าเขาอยากพักใจ นะครับ นั่นก็เป็นสิ่งที่เรามอบให้กับกันได้ในฐานะพี่น้องครับ ตอนนี้ผมจะมาดูคำถามนะครับ แล้วก็ข้อความที่ส่งมาสดในรายการ ขอบคุณสำหรับคำทักทายนะครับ ท่านที่ช่วยแชร์ขอบคุณนะครับ ขอบคุณท่านที่รายงาน สถานที่ตั้งกับ รายงานภาพและเสียง เวอร์จิเนีย USA นะครับ แล้วก็ลาดพร้าวนะครับ ปทุมธานี เชียงใหม่ พัทลุงนะครับ แล้วก็คำทักทายจากทุกท่านนะครับ ย่างกุ้งนะครับเอาละครับมีคนถามคนแรกมาแล้ว เป็นโรคเครียดเรื้อรังกินยาลิโวตริลมา7 เดือนแล้วครึ่งเม็ดก่อนนอนหลังๆตื่นมาปวดหัว เริ่มแพ้ยาไหมคะ กินโซลอฟ1 ใน 4 เม็ดหลังอาหารเย็นกินมาได้2 เดือนแล้วช่วงนี้ปวดหัวไหล่ตลอด ตื่นมาลองวัดความดันก็สูงนิดๆนะครับ เพลีย ยกน้ำแกง ยกน้ำแกลลอนครึ่งก็ยังเหนื่อยมากเดินออกกำลังกายไม่เกิน10 นาทีก็เหนื่อย หมอที่อเมริกานี่รอนานมากรักษาตัวเองไปก่อนอ๋ออยู่ที่อเมริกานะครับ ผมคิดว่าอย่างนี้นะครับอาการของคุณอาจจะเป็นผลของความเครียดได้ แล้วก็วิธีจัดการความเครียดที่ดีที่สุดวิธีหนึ่งก็คือ การออกกำลังกายนะครับอีกวิธีหนึ่งก็คือการฝึกหายใจแล้วก็ศาสตร์ผ่อนคลาย แล้วถ้าผมดูจากยาที่คุณได้รับ ผมคิดว่าคุณน่าจะมีพื้นอารมณ์เป็นคนกังวลง่ายด้วยนะครับ ถ้าคุณสนใจมีบทเรียนออนไลน์ จัดการความกังวลและอาการแพนิคอาจจะช่วยคุณได้ที่มาเรียนผ่านทางเว็บไซต์ของผมที่อยู่บนหน้าจอนะครับ แต่ถ้ายังไม่อยากมาดูวิดีโอความยาว 4-5 ชั่วโมงมันไม่ได้รวดเดียวนะครับเป็นบทๆเพราะมีแบบฝึกหัดเนี่ย การออกกำลังกายการบริหารร่างกาย จะเป็นตัวที่สำคัญมากครับ โดยตัวความเครียดเองก็อาจจะทำให้เราความดันขึ้นได้นอนไม่หลับได้เหนื่อยง่ายได้นะครับ ฉะนั้นมันแยกแยะโรคอื่นยากมากครับ แต่สิ่งที่ผมแนะนำเนี่ย น่าจะเป็นประโยชน์แล้วออกกำลังกายเบาๆตามสภาพร่างกายไปก่อนนะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับเขียนมาว่าอย่างน้อยก็น่าดีใจที่ได้อยู่ในบ้านเกิดปลอดภัยจากโควิดนะครับ มีสมาชิก ทักทายจากเบลเยียมตอนใต้นะครับ มีคำขอบคุณมาขอบคุณสำหรับคำขอบคุณนะครับ แล้วก็มีสมาชิกที่บอกว่าหายไปนาน ไปอบรมแต่ว่าติดตามตลอดนะครับ หนูทะเลาะกับน้องสาวลงไม้ลงมือกันจนเขาไล่เราออกจากบ้าน ครับ ซึ่งอันนี้ก็อาจจะเกิดจากความเครียดของทั้งสองฝ่ายในสถานการณ์ที่มีแรงกดดันนะครับอย่างที่ผมได้เรียนไปโดยเฉพาะถ้าทั้งสองฝ่ายเคยมีปมเก่าอยู่จะยิ่งยากนะครับ เครียดมากค่ะ กินยาจิตเวชเยอะมาก หมายถึงท่านที่เพิ่งทะเลาะกับน้องและถูกไล่ออกนะครับ เครียดมากค่ะลงกับคนในบ้านด้วย มันหงุดหงิดไปหมดพยายามหางานก็ไม่ได้จิตตกไม่อยากคุยกับใครเลยซึ่งตัวอย่างแบบนี้เป็นสิ่งสะท้อนนะครับว่าบางครั้งลูกหลานเราเนี่ยหรือคนใกล้ตัวเราเวลาที่เขาเครียดมากๆเขาคิดหาทางออกไม่ได้เนี่ยบางครั้งเขาไม่ได้อยากจะให้เราเข้าไปยุ่งอะไรกับเขามากแน่นอนนะครับเขายังต้องการเพื่อนคุยเขายังต้องการชีวิต ที่หาแหล่งเพลินใจได้บ้างแต่ว่า เราอาจจะไม่ใช่คนที่เขาอยากคุยนะครับ แล้วเวลาที่สมาชิกที่เครียดไปลงอารมณ์ไประเบิดอารมณ์ใส่คนอื่นในบ้านนะครับต้องบอกเลยนะครับเจ้าตัวก็ไม่ได้มีความสุขกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับมักจะรู้สึกไม่ดีกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยนะครับมันมีความรู้สึกปนอยู่ในนั้นนะครับ และไอ้ความรู้สึกนี้ก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของความเครียดวนเข้าไปใหม่นะครับกลายเป็นตัวแถมเพิ่มเข้าไป ชอบคำว่าให้พื้นที่ให้ลูกได้ทำตามความเข้าใจ กับความรู้สึกตัวเอง คอยอยู่ใกล้และดูแลบรรยากาศ การมีพื้นที่ได้นั่งไตร่ตรองเป็นเรื่องสำคัญจริงๆบางทีการมานั่งลุ้นด้วยนี่แหละทำให้ลูกยิ่งเครียดนะครับ อันนี้ก็เขียนในฐานะลูกคนหนึ่งนะครับ ถ้าคุณเป็นพ่อคุณเป็นแม่ก็ อันนี้แหละครับคือข่าวสารเข้ากันและสอดคล้องกันกับสิ่งที่ผม นำเสนอนะครับ ขอบคุณสำหรับคำขอบคุณและก็คำอวยพรนะครับ ท่านต่อไปก็คือภรรยานอนอยู่ในโรงพยาบาลพรุ่งนี้คลอดลูกสาวคนที่สอง พ่ออยู่อเมริกานะครับ แต่ภรรยาเข้าใจว่าอยู่เมืองไทยนะครับ ก่อนหนึ่งก็ขอแสดงความยินดี ที่ได้ลูกนะครับ แต่ระยะห่างที่มีเนี่ยอเมริกากับไทยผมเดาว่าน่าจะอีกหลายเดือนกว่าจะได้เดินทางเจอกันนะครับคงจะต้องอดใจนิดหนึ่ง คุณหมอครับ ผมความรู้น้อยคุณหมอตอบคำถามหน่อยผมชอบคิดว่าเวลามันช้ามากเหลือเกิน มันจะช้าหรือเร็วมันเป็นเรื่องของความรู้สึกของเราครับถ้าเราอยากให้มันเร็วมันก็รู้สึกช้า ถ้าเราอยากให้มันช้า มันก็จะรู้สึกเร็วครับ ดังนั้นขอให้สังเกตใจตัวเองดูคุณจะเห็นได้ว่าช้าหรือเร็วมันเป็นเรื่องของความคาดหวังและความอยากของเรา เพราะเวลามันดำเนินไปตาม ธรรมชาติของมันนะครับ ผมไม่รู้ตอบคำถามคุณไหมนะครับแต่ว่าต้องบอกอย่างหนึ่งนะครับความรู้มากหรือน้อย ไม่ใช่ประเด็นสำคัญที่คุณจะเข้าใจประเด็นนี้ครับ แล้วก็ต้องเรียนอีกอย่างหนึ่งข่าวสารเมื่อกี้นี้ที่ผมเพิ่งตอบเนี่ยส่วนหนึ่งมาจากคำสอนของหลวงปู่ชาซึ่งผมเคยอ่านสมัยที่เป็นแพทย์ประจำบ้านกำลังเรียนจิตแพทย์อยู่ในช่วงนั้นเลยนะครับผมอ่านหนังสือแบบจากหลายสำนักหลายแนวแล้วหลวงปู่ชานี่ช่วงนั้นจะติดมากชอบทุกเล่มเลยนะครับ ก็ยังจำได้อยู่ว่าท่านพูดเช่นนั้นไม่ได้เป็นภาษาแบบนี้เป๊ะๆนะครับแต่ผมปรับให้เข้ากับของคุณ ถูกที่สุดเห็นด้วยต้องให้ลูกดิ้นรนช่วยเหลือตัวเองก่อนเราค่อย support เท่าที่จำเป็นนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าพูดในฐานะแม่หรือในฐานะลูกแต่ผมคิดว่า พ่อแม่กับลูกต้องเข้าใจตรงกันครับเพราะนี่คือหลักคิดที่สำคัญของการดำรงชีวิต คือเราเกื้อกูลกันแต่ทุกคนต้องรับผิดชอบตัวเองนะครับ อย่าทุกข์ตามลูกหลานเพราะเขาจะทุกข์มากขึ้น ยากจังค่ะแต่จะพยายาม คุณพูดในฐานะแม่ใช่ไหมครับ คุณหมออธิบายได้เข้าใจปัญหาพร้อมๆไปกับบอกวิธีแก้ได้ดีมาก ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เสียงเหมือนเป็นหวัดไม่ได้เป็นหวัดครับพอดีวันนี้ผมพูดสอนตอนบ่ายผ่านโปรแกรมสำหรับคนที่ลงทะเบียนเรียน พร้อมได้รับหนังสือ วิชาพ่อแม่ที่โรงเรียนไม่ได้สอนนะครับ ก็เลยใช้เสียงมากหน่อยหนึ่ง จากสวีเดนจากชัยภูมิจากนอร์ทแคโรไลนานะครับ จาก คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ ภูเก็ตอ๋อวันนี้กระจายทั่วถึงเลยนะครับทำอย่างไรเป็นโรคซึมเศร้าตกงานอยากหางานแต่มั่นใจ ไม่สู้ตอนนี้รับยาอยู่อ๋อโอเคก็คือว่าพอเราป่วยแล้วเราสูญเสียความเชื่อมั่นนะครับ คราวนี้เขาถามมาว่าย้ายโรงพยาบาลรักษาจิตเวชย้ายได้เลยไหมโดยทั่วไปการจะย้ายเนี่ยควรจะให้หมอเจ้าของไข้ช่วยเขียนจดหมายนะครับแล้วก็การย้ายนี้เนี่ยในระบบบางทีมันจะมีการลงขึ้นทะเบียนว่าเราไปรักษาได้ที่ไหนนะครับ ให้ปรึกษาหมอที่คุณรักษาอยู่ว่าระบบการย้ายนี่จะเป็นยังไงเช่นถ้าคุณย้ายถิ่นอาศัยเนี่ยนี่เป็นสิทธิ์ของเรานะครับ แต่ยังไงก็ตามหมอท่านใหม่ที่จะดูคุณก็อยากจะได้ประวัติเก่าที่คุณเคยรักษามาอยู่ดีนะครับ ท่านนี้จากสวีเดนฝนกำลังตกภาพเสียงชัดเจนนะครับ สวีเดนก็เป็นประเทศที่มีสถานการณ์ที่ค่อนข้างรุนแรงเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับ เป็นกำลังใจและหวังว่าสถานการณ์จะดีขึ้นเป็นลำดับนะครับ ตอนนี้ไม่ได้อยู่ในเรดาร์แล้วนะครับมีบางประเทศที่อยู่ในเรดาร์น่าห่วงมาก ขอบคุณคำแนะนำคุณหมอมากจะปฏิบัติตามนะครับ เห็นใจเด็กที่เพิ่งเรียนจบและมีแผนทำงานแต่ฝันสลายเพราะโควิด -19 อันนี้เป็นเรื่องจริงเลยนะครับลูกผมเนี่ยจบปีนี้นะครับแต่บังเอิญเขาอยู่ในสาขาที่ แม้จะมีการแพร่ระบาดของโควิดสาขาของเขาก็ยังมีการเติบโตนะครับ แต่เพื่อนของเขาที่เรียนกันคนละสาขาเนี่ย ตอนนี้ยังมีจำนวนมากที่ยังหางานไม่ได้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นโจทย์ที่ยากพอสมควร เพราะว่า โดยเฉพาะถ้าเรียนในบางสาขาตอนนี้มันจะยากพอสมควรนะครับผมเองยังคิดว่าอาจจะต้องทบทวนใหม่หรือว่าจะใช้ชีวิตยังไงในหลายปีข้างหน้านะครับ การประสบปัญหาสุขภาพกระทันหันก็ทำให้ฝันสลายได้คุณหมอกรุณาอธิบายเรื่องการจัดการเรื่องฝันสลายกรณีอื่นด้วย วันนี้ภาพมัวไม่ชัดนะคะอยู่ในกรุงเทพหัวหมากนี้เอง ถ้าภาพของคุณไม่ชัดผมอยากให้เช็ค ระบบสัญญาณอินเทอร์เน็ตของคุณนะครับเนื่องจากที่อยู่ที่ต่างประเทศก็ยังชัดได้นะครับเพราะว่าสัญญาณจากที่ผมส่งเข้าเนี่ยเมื่อกี้นี้เช็คแล้วครับมันเหลือเฟือ แต่มันไม่ drop คือถ้ามัน drop ระหว่างเวลาเนี่ยคนอื่นจะเจอปัญหาคล้ายกันนะครับนั้นถ้าคุณภาพมัวของคุณที่เดียวอาจจะเป็นจุดรับของคุณนะครับ ติดตามคุณหมอตอนไปเที่ยวที่เวลส์ตอนนี้กลับมาเมืองไทยแล้ว อ๋อครับ เป็นที่ที่ผมเกือบจะได้ไปเที่ยวแล้วไม่ได้เที่ยวครับ มาไม่ทันช่วงบรรยายเนื้อหาเดี๋ยวย้อนไปดู ลูกตกงานปล่อยเขาหางานให้คำแนะนำเมื่อเขาต้องการเขาไปทำอาหารกล่อง ตามออเดอร์แล้วขับรถไปส่งก็ปล่อยให้เขาลองทำแต่ช่วยเหลือเงินบ้างเมื่อเขาไม่พอครับ ผมคิดว่านี่ก็คือบทบาทที่เราทำให้ลูกได้นะครับคือให้เขามีพื้นที่ให้เขาค้นหาครับเราต้องเชื่อในว่าในสถานการณ์ยากลำบากมันจะบีบเค้นศักยภาพคนนะครับ แล้วถ้าลูกเราไม่ติดกรอบในเรื่องของวุฒิที่เขามีไม่ติดกรอบในเรื่องของ สถานะว่าเขาจะปฏิเสธงานบางงานนะครับ ซึ่งบางคนจะมีทัศนะว่างานแบบนี้ฉันไม่ทำเนี่ยนะครับกรณีแบบนั้นเนี่ยจะปรับตัวยากกว่านะครับแต่กรณีลูกของคุณระเบียบนี่น่าชื่นชมนะครับคือเขาทำอะไรก็ได้ที่ทำให้เขามีรายได้นะครับ ส่วนจะเลี้ยงชีพพอไหมมันบอกไม่ได้เหมือนกันนะครับ จะทำอย่างไรให้ลูกรู้สึกว่าเราเป็นร่มโพร่มไทร เราก็ต้องทำตัวให้สงบร่มเย็นนะครับซึ่งการทำตัวให้สงบร่มเย็นเนี่ย ผมคิดว่า ก็หมายถึงอย่างที่เรียนนะครับเวลาเราคุยด้วยเราก็คุยแบบสบายๆไม่ต้องไปลุ้นเขานะครับชวนเรามีความสุขสบาย แล้วก็ชวนเขาทำกิจกรรมที่เขาสนใจนะครับอาจจะหมายถึงการเดินเล่นในสวน ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็อาจจะ มีทริปสั้นๆถ้าเขาสนใจนะครับไปเดินป่านะครับไปเดินเขาเล่นนะครับผมนี่มีฝันมากเลยว่าจะอยู่ในพื้นที่ที่สามารถเดินอย่างนั้นได้บ่อยๆนะครับแต่ฝันเนี่ยยังไม่เป็นจริงนะครับ จากกระบี่ชัดเจนนะครับ คำถามถัดมาคือถ้าคนที่ตกงานเป็นสามีจะทำอย่างไรให้เขาคลายกังวล เรื่องต้อง รีบหางานใหม่เพื่อจุนเจือครอบครัว ถ้าเขาเป็นแหล่งรายได้เดียวของครอบครัว จะเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจพอสมควรนะครับ ผมเองคิดว่าอาจจะต้อง เรียกว่า ทิ้งภาพเดิมๆว่าสามีต้องรับผิดชอบในการหาเงินออกถ้าบังเอิญเขาเป็นคนเดียวที่หาเงินนะครับ แล้วก็ลองมาดูเลยว่าถ้ารวมความสามารถและประสบการณ์ของสามีภรรยาเข้าเป็นหนึ่งทีมเดียวกันเนี่ยมันจะมีโอกาสอะไรบ้างที่จะหารายได้ที่ไม่จำเป็นที่ต้องเป็นไปตามวุฒิของคนทั้งสองคนว่าเขาจบอะไรมา และไม่จำเป็นต้องเป็นไปตามประสบการณ์เดิมด้วยก็ได้นะครับตัวอย่างก็จะเป็นคล้ายๆกับกรณีของลูกบ้านของสมาชิกท่านเมื่อกี้นี้ที่ตกงานแล้วไปทำฟู้ดเดลิเวอรี่นะครับ อย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับเวลาที่เราจะมองหางานเนี่ยเราต้องเข้าใจเทรนด์ใหญ่หรือแนวโน้มใหญ่ๆที่เกิดขึ้นนะครับอย่างที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านั้นว่าเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆมันเป็นเพียงการเร่งบางเรื่องให้เร็วขึ้น นะครับอย่างเรื่องของดิจิตอลเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ชัดและเขียนไว้แล้วล่วงหน้าว่าจะเกิดนะครับตอนนี้ยิ่งเร่งใหญ่เลยนะครับแต่เรื่องที่อาจจะไม่ได้มีการทำนายชัดเจนมากนักก็เป็นเรื่องของธุรกิจการบินเพราะก่อนหน้านี้มีแต่คนทำนายว่าจะขึ้นจะขึ้นนะครับไม่มีคนเผื่อใจไว้ว่าจะมีโรคระบาดทั้งนั้นที่ฝ่ายของคนที่ศึกษาโรคระบาดก็บอกว่ามันจะมีโอกาสระบาดมากนะครับ แต่มันไม่ได้เอา2ข้อมูลนี้มาเชื่อมกันนะครับ ดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดก็คือ เราอยากจะใช้คำว่าภาษาอังกฤษนะครับ set zero นะครับคือลบทิ้งความเคยชินทุกอย่าง แล้วลองมาเช็คสต็อก นะครับตรวจสอบ ความรู้ความสามารถของเราเอามากางที่ผมเคยพูดถึงเรื่องเลโก้นะครับ แล้วก็ใช้กระบวนการความคิดสร้างสรรค์ในการจับคู่ระหว่างสิ่งที่เป็นตัวเรากับสิ่งที่อาจจะเป็น demand หรือความต้องการของตลาดนะครับ เรื่องนี้มีรายละเอียดเยอะพอสมควรแต่ผมให้กำลังใจนะครับว่า น่าจะทำให้เขาไม่ใช่คนที่ต้องรับผิดชอบหาเงินคนเดียวครับ งั้นสิ่งที่คุณจะช่วยได้ก็คือคุณอาจจะต้องตั้งปรับใจตัวเองเหมือนกันว่าเราอาจจะต้องเป็นตัวหลักในการหาเงินไหมหรือเราจะต้องช่วยกันเป็นทีมเดียวกันไหมนะครับอันนี้คือรื้อทิ้งและสร้างแนวคิดใหม่กันนะครับ รายงานภาพและเสียงจากโคราชดีนะครับพระราม3ชัดเจนดีอำเภอฝางเชียงใหม่ชัดเจนนะครับ ภาพชัดเสียงชัดนะครับ ขอเรียนถามว่าหนังสือคุณหมอมีเป็นอีบุ๊กหรือไม่ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดสสสโดยสุข Publishing ได้ทำอีบุ๊กไว้ด้วยนะครับแต่ว่าผมไม่ทราบรายละเอียด ถ้ายังไงไปที่เพจของสุข Publishing นะครับเป็นภาษาอังกฤษ SWOK สุขแล้วก็ Publishing ที่เป็นเรื่องของการพิมพ์นะครับไปถามเขาดูในนั้นดูนะครับ สัตหีบชัดเจนนะครับ คำถามสุดท้ายนะครับเมื่อคนฝันสลายจะตั้งความฝันใหม่ได้อย่างไรจึงพอเป็นไปได้จริงในช่วงเวลาเช่นนี้ อันเนี้ย ความฝันจะเกิดขึ้นได้เมื่อเราเห็นถึงความเป็นไปได้ ความเป็นไปได้นี้จะเป็นการจับคู่กันระหว่างความเป็นตัวเรากับสถานการณ์ที่เป็นจริง สถานการณ์ที่เป็นจริงนี้แม้ว่าจะมีการตกต่ำทางเศรษฐกิจ แต่ความต้องการของมนุษย์ยังคงมีอยู่นะครับ ละแวกบ้านเราละแวกพื้นที่หรือประเทศไทยหรือพื้นที่อื่นเนี่ย มันยังมีความต้องการอยู่ ผมบอกไม่ได้เลยครับว่ามันคืออะไรสำหรับคุณ เพราะว่าเราต้องรู้ว่าเรามีต้นทุนอะไรในตัวเรา นะครับ แล้วเราต้องจับคู่2ตัวนี้ ขึ้นมามันถึงจะมีความหวังความฝันขึ้นมาได้นะครับ ที่สำคัญเวลาที่เราจะทำตามฝันใหม่เนี่ย มันต้องมีเวลาทดลอง เพื่อดูว่ามันเป็นไปได้ไหมนะครับ ตัวนี้มันมีรายละเอียดครับ แล้วก็ ต้องเรียนเลยนะครับว่านี่เป็นเหตุที่ โปรแกรมเรื่องของค้นหาเส้นทางอาชีพในยุคหลังโควิดเนี่ยมันต้องใช้เวลาเรียนเดือนหนึ่ง เพราะมันมีรายละเอียดของการรู้จักตัวเองเข้าใจโลกแห่งงานเข้าใจกระบวนการทางความคิดเพื่อจับคู่กัน แล้วก็การทดลองแนวคิดของเรานะครับ ท่านที่สนใจไปดูรายละเอียดได้ที่เพจของผมที่เคยโพสต์ไว้ หรือในเว็บไซต์ก็ได้นะครับ ที่บางบอนเสียงชัดมาก ที่ร้านเงียบมากครับภรรยาป่วยเรื้อรังมองไปวันข้างหน้าวันที่ไกลพยายามปรับตัวยังมีความหวังครับ ไม่ทราบว่าที่ร้านทำอะไรนะครับแต่ว่า ธุรกิจจำนวนมากตอนนี้ก็ลำบากกันหมดพอสมควรนะครับไม่ใช่เฉพาะคนทำธุรกิจนะครับ โรงพยาบาลเอกชนตอนนี้คนไข้ก็น้อยลงนะครับ มีไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยด้วยนะครับในอเมริกามีหมอตกงานจากสถานการณ์นี้นะครับส่วนในเมืองไทยก็มีรายได้ลดลง แต่ว่าคนที่น่าเห็นใจที่สุดยังคงเป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากการที่ เราไม่มีนักท่องเที่ยว แต่มันยังมีภาคธุรกิจอื่นที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับคือพอคนไม่มีเงินก็ไปจับจ่ายน้อยคนซื้อรถน้อยนะครับโรงงานที่ผลิต supply ป้อนรถยนต์ก็ลำบากก็ส่งไปเป็นระลอกครบวงจรหมดเลยนะครับมันกระทบถึงกันหมดเลย อันนั้นก็เป็นสถานการณ์ที่ถ้าเราต้องอยู่กับคนที่กำลังมีความเครียดและแรงกดดันเนี่ย เราต้องตระหนักว่า ความสุขภายใน ความนิ่ง ความสบายๆการปรับตัว อดทนกับสิ่งที่เป็นอยู่และอยู่กับมันได้ มีความสุขอย่างง่ายๆนะครับ จะเป็นบรรยากาศที่ทำให้คนอื่นที่เครียด อยู่กับเราได้ง่ายขึ้นนะครับ และทุกคนในบ้านอาจจะเครียดกันหมดแต่ทุกคนก็มีหน้าที่ที่จะต้องสร้างบรรยากาศ ให้กับคนอื่นๆรอบตัวเราได้อยู่อย่างสบายๆขึ้นและเราจะทำสิ่งนั้นได้ก็ต่อเมื่อเราจัดการ ค้นหาความสุขสงบภายใน หาความสุขอย่างง่ายๆแล้วก็ค่อยๆเดินไปทีละก้าวนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่เราคุยกันในสัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์หน้าพบกันใหม่ในเวลา สองทุ่ม สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา ทักทายนะครับ คำถามสุดท้ายก่อนจะจบก็คือคาดว่าอีกนานไหมที่โควิดจะยุติลง ถ้าให้ใช้ข้อมูลขององค์การอนามัยโลกกว่าทั้งโลกจะยุติลงอาจจะใช้เวลาหลายปีนะครับ แต่ถ้าใช้ข้อมูลของประเทศไทย สถานการณ์น่าจะดีขึ้นได้เมื่อมีวัคซีนนะครับซึ่งหลายประเทศมีความหวังว่าปีหน้า น่าจะพอมีโอกาสในการมีวัคซีนแต่หลังจากนั้นมันจะต้องฉีด ให้ทั่วถึง แล้วก็ค่อยๆขยับในการเปิดพื้นที่เปิดประเทศ ธุรกิจแต่ละตัวจะค่อยๆเดินนะครับนั่นเป็นเหตุที่หลายคนประเมินว่าธุรกิจโรงแรมและการท่องเที่ยวอาจจะต้องใช้เวลา 2-3 ปี นะครับธุรกิจการบินอาจจะใช้เวลานานกว่านั้นหน่อยหนึ่งซึ่งตรงนี้เราต้องค่อยๆดูไปครับมันขึ้นอยู่กับว่าแต่ละประเทศตอนนี้จัดการการแพร่ระบาดอย่างไร ถ้าในอเมริกายังระบาดหนักๆแบบนี้นะครับ ถ้าในประเทศจีนถ้าเกิดมีการระบาดครั้งใหม่ซึ่งตอนนี้เขาคุมได้แล้วนะครับถ้าในยุโรปแอฟริกา กลับมาแย่หลังจากเปิดนะแอฟริกาถ้าแย่ต่อนี่นะครับ อันนั้นจะยาวครับ แต่ตัวชี้ขาดน่าจะยังอยู่ที่ตัววัคซีนนะครับ ดังนั้นเราก็ลุ้นครับว่าเราจะมีวัคซีนใช้เมื่อไหร่ระหว่างนี้รักษามาตรการให้ดี ล้างมือบ่อยๆนะครับรักษาระยะห่างใส่หน้ากากถ้าไม่จำเป็นอย่าไปในที่ที่ เป็นพื้นที่ปิดที่การไหลเวียนของอากาศมีจำกัด แล้วก็ อยู่กับบ้านให้มากขึ้นนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็น สิ่งที่เราจะคุยกันนะครับอาทิตย์หน้าพบกันใหม่เวลา สองทุ่ม ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ